สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับผม นี่วันนี้มากันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นคลิปหลวงพ่อเงิน นะครับ เป็นเหรียญไข่ปี 2515 หลวงพ่อเงินด้านหลังเป็นเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับผมแต่อันนี้พิเศษสุดๆนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ <coughs> ทองคำนะครับ หนัก 15 กรัมนะครับ หนัก 1 บาท 15 กรัมกว่าๆนะครับ 15.8 15.5 อะไรพวกนี้นะครับ <coughs> เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่จัดได้ว่าหายากมากๆมากๆของรุ่นเลยนะครับ ของรุ่นปี 2515 นะครับ นี่ ไม่ค่อยมีให้ชม ไม่ค่อยได้ซื้อหานะครับ ตั้งแต่เล่นมาก็เห็นหมุนเวียนอยู่ในวงการนะครับ แค่ 2-3 เหรียญนะครับ นี่วันนี้ได้หน้าใหม่ในวงการมาอีก1เหรียญนะครับ นี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ รอแตกนะครับ ชุมพรเห็นไหมครับ เห็นคำว่าชุมพรไหมครับ รอเรือแตกเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่อันนี้มารีวิวให้ชมนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญจะเก็บเรียบนะครับ เก็บเรียบนี่เก็บเรียบเหมือนขวัญถุงเราเลยนะครับ นี่เก็บเรียบเหมือนขวัญถุงเราเลยนะครับ ดูหน้าเหรียญนะครับ เห็นเส้นสายไหมครับ นี่ พวกนี้นะครับติดชัดเจนนะครับ เล่นหากันหลายหลายหลายแสนนะครับ แบบนี้เล่นหากันหลายหลายแสนนะครับ นี่ใครมีแบบนี้นะครับจับชั่งได้เลยนะครับ น้ำหนัก 15 กรัมปลายๆนะครับ 15 อันนี้เหรียญนี้ 15.8 นะครับ นี่ดูความคมชัดนี่ของหน้านะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆโฟกัสให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมซูมอีกนิดนึง <coughs> เห็นไหมฮะ เทคนิคการดูนะครับ วิธีการดูต่างๆทุกอย่างนะครับ เหมือนกับเหรียญทองแดงกระไหลทองเลยนะครับ ความคมชัดต่างๆ ทุกอย่างเหมือนเปียบนะครับ นี่ ขอบเหรียญพื้นเหรียญนะครับ เส้นขนแมวที่พื้นเหรียญที่วิ่งไขว้ๆกันด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือเรานะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ที่วิ่งชัดนี่ที่วิ่งค่อยๆกันอยู่นี้นะครับ เหรียญทองแดงเป็นยังไง เหรียญทองคำเป็นแบบนั้นนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่ แล้วที่ดูบ่อยๆก็คือใต้จีวรหลวงพ่อนี่เห็นไหมครับ หูสี สะท้อนแสงนี่เห็นไหมครับ จำเส้นขนแมวชุดนี้นะครับ ใต้สังคติใต้ขาหลวงพ่อใต้แข้งหลวงพ่อนะครับ นี่ เส้นชุดนี้นะครับ เป็นเส้นเกือบจะเป็นแนวตั้งนะครับ เนี่ยเส้นชุดนี้นะครับ จำแคปไว้ดูนะครับเส้นชุดนี้นะครับ เหมือนทองแดงดูยังไงนะครับทองแดงกระไหลทองดูยังไงทองคำก็ดูอย่างนั้นนะครับเหมือนเป๊ะๆนี่เหมือนเป๊ะๆ 100% นะครับ นี่ดูความคมของตัวหนังสือนะครับ นี่ติดชัดคมนะครับทุกเม็ดนะครับเม็ดไข่ปลาด้านข้าง นี่ครับจะขึ้นเป็นเม็ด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 แบบนี้เลยนะครับเหมือนเอาลูกปืน กลมๆกดลงไปไว้เลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่ เรามาดูด้านหลังนะครับพิมพ์นิยมรอแตกนะครับ รอเรือตรงคำว่าพรนี่จะแตกแบบนี้นะครับ รอเรือแตกแบบนี้เลยนะครับนี่ดูเก็บขอบข้างเขาจะเก็บเรียบเนียนนะครับ เห็นไหมฮะ แบบนี้เล่นหากันหลายหลายหลายแสนนะครับ นี่ด้านเหนือเห็นไหมเห็นเม็ดไข่ปลา4จุดนี้ไหมครับ เห็นเม็ดไข่ปลาด้านซ้ายนี่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เอาไว้พิจารณานะครับ เก๊ติดแต่ติดไม่คมแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เรียงเป็นจุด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 ลงมาเลยนะครับ นี่ แล้วดูเครื่องทรงของเสด็จเตี่ยนะครับ พวกนี้คมชัดมากคมชัดมากนะครับ นี่ ใบหูเม็ดตาของเสด็จเตี่ยนะครับเห็นไหมฮะ นี่ พวกนี้คมชัดสุดๆเส้นผมต่างๆเห็นไหมฮะ นี่ รีวิวคร่าวๆให้ชมกันนะครับห่วงเจาะรูเจาะนะครับรูเจาะปิ้นๆนะครับรูเจาะปิ้นๆแบบนี้ปิ้นบางๆแบบนี้นะครับ ปิ้นขึ้นมาบางๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่เนื้อทองแดงปิ้นยังไงนะครับทองคำก็ปิ้นเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ นี่ดูด้านข้าง เห็นไหมฮะนี่ห่วงเป็นห่วงเชื่อมนะครับตั้งแต่เดิมเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับเล่นหากันหลายหลายแสนนะครับ4 5 6 7 8นะครับแล้วแต่เบอร์นะครับแล้วแต่คนขายนะครับนี่ แบบนี้ถ้าเป็นกระไหลทองทองแดงกระไหลทอง ไม่เปิดแบบนี้นะครับเต็มๆแบบนี้ก็หลายๆหมื่นนะครับ 20,000 กว่าๆ 30,000 ต้นๆอยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะอันนี้เป็นทองคำหายากกว่าหายากมากๆมากๆนะครับ นี่ใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม นี่เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับมีแบบนี้ส่งมาได้เลย นะครับนี่มีแบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับรับเช่าถึงบ้านนะครับผมรับเช่าหาถึงบ้านนะครับ นี่เราเลยแตกแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่ แบบนี้รับเช่าถึงบ้านนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับยังไงรบกวนพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับนี่ โอกาสหน้าได้พระอะไร ดีๆพระอะไรหายากๆนะครับจะเอามารีวิวให้ชมนะครับนี่แบบนี้เล่นหาหลายแสนนะครับผมเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวได้พระอะไรใหม่ๆเอามารีวิวให้ชมกันเนาะโอเคนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ